ชาวราศีธนูทุกท่าน บัดนี้เราก็มีข่าวดีมากระซิบบอกกับชาวราศีธนู ว่าในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ดวงของท่านจะดีและจะมีความโดดเด่นขึ้นมาอีก ในช่วงนี้เราจึงได้มากระซิบบอกกับชาวราศีธนูว่า ในช่วงของวันที่ 11 ตุลาคมนี้นั้น จะมีดาวหางเกิดขึ้นทางทิศตะวันตก อาจจะมองเห็นไม่ได้นานเท่าไหร่นักเพราะว่า จะอยู่ใกล้กับดวงพระอาทิตย์เมื่อพระอาทิตย์ตกหรือว่าลับขอบฟ้าไปแล้ว ดาวหางก็จะเจิดจ้าได้ระยะหนึ่งแล้วก็จะ ล่วงลับขอบฟ้าตามพระอาทิตย์ลงไปเราจะมองเห็นได้ชั่วครู่ชั่วพักเพราะฉะนั้น เราจึงได้มีข่าวดีมากระซิบบอกกับชาวราศีธนูว่าถ้าหากว่าท่านใดมองเห็นดาวหางในช่วงนี้ให้ท่านอธิษฐานหรือว่าบนบานศาลกล่าวอยากจะได้อะไรให้ท่านเสี่ยงอธิษฐานได้ ในช่วงนี้จะถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกชนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นนานๆจะมีสักทีหลายร้อยปีจะมีสักครั้งซึ่งดาวหางนี้จะเกิดขึ้นตั้งแต่ในช่วงของวันที่ 11 ตุลาคม อันนี้เราจะเห็นได้ชั่วครู่ชั่วพักและดาวหางก็จะลับตาล่วงลงไปกับขอบฟ้าตามพระอาทิตย์ไปในช่วงของวันที่ 13 นั้นดาวหางนั้น ก็จะอยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากๆจะทำให้แสงดาวหางนั้นจืดจางลงไปได้เพราะว่าแสงอาทิตย์ได้กลบเกลื่อนเราอาจจะมองไม่ค่อยเห็นด้วยตาเปล่าในช่วงนี้ และเราก็ จะอธิษฐานอะไรให้ท่านอธิษฐานได้ในช่วงนี้ เราก็มาพูดถึงดวงชะตาราศีกันก่อนว่าชาวราศีธนู ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอีกในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีเรามาพูดถึงดวงชะตากันก่อนว่าในช่วงของวันที่ 6 ตั้งแต่มีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีตุลนั้น จะประกอบกิจการอะไรท่านก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอ บางสิ่งบางอย่างท่านก็จะได้เกินความคาดคิด สิ่งที่ท่านไม่เคยคิดว่าจะได้ท่านก็จะได้ในช่วงนี้ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้จะมีดวงดาวต่างๆนั่นโคจรโยกย้ายกันหลายดวง อาทิเช่นในช่วงของวันที่ 9 ก็มีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีพิจิก ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 16 ก็จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีพิจิกอีกเช่นเดียวกันสองดวงนี้ก็จะไปอยู่ในราศีเดียวกันจะทำให้ดวงชะตาของ ชาวราศีธนูมีความสดใสจะคิดอะไรก็จะเป็นผลดีเกิดขึ้นกับตัวของท่านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินจะมีสิ่งแวดล้อมต่างๆนั้นเข้ามาอยู่ในส่วนที่ดีๆและอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 17 อีกเช่นเดียวกันก็จะมีดาวพระอาทิตย์นั้น โคจรเข้าไปสู่ในราศีตุล นั่นก็ไปอยู่รวมกับดาวพระพุธที่เมื่อวันที่ 6 ที่เข้าไปอยู่ในราศีตุลนั้นสองดวงนี้คือดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธ ก็ได้โคจรเข้าไปอยู่ในราศีเดียวกันก็ทำให้ดวงชะตาของชาวราศีธนูมีความสดใสแข็งแกร่ง แต่มาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 19 จะมีดาวพระอังคารเข้าสู่ในราศีกรกฎอันนี้อีกเช่นเดียวกันท่านต้องระวังในช่วงนี้อาจจะมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้โดยที่ท่าน บางทีไม่จะรู้ตัวหรือว่าบางทีไม่ทันตั้งตัวอาจจะมีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 24 อันนี้ถือว่าดีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีพิจิกซึ่งจะไปอยู่รวมกับดาวพระเกตดาวพระเกตก็ไปอยู่ในราศีพิจิกตั้งแต่วันที่ 9 แล้ว ต่อมาดาวพระพุธมาเข้าสู่ในราศีพิจิกก็ในช่วงของวันที่ 24 จึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศีธนูมีความดีมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด เรามาดูในเรื่องของการงานของชาวราศีธนูกันก่อนในช่วงนี้ว่าเป็นอย่างไร การที่ดวงดาวต่างๆนั้นมีการโคจร โยกย้ายสับเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาในช่วงนี้ก็ถือว่าดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวที่เรียกว่าใหญ่จะทำอะไรชาวราศีธนูก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของการงานนั้นจะเหมาะกับท่านที่จะทำงานลงทุนอะไร ในช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีผลดีกับตัวของท่านท่านจะประกอบกิจการอะไร หรือว่าจะเปิดห้างร้านหรือว่าจะทำการค้าขาย จะเป็นการดีมากๆในช่วงนี้เหมาะกับการลงทุนของชาวราศีธนู ท่านจะทำอะไรก็จะเป็นผลดี จะมีคนคอยสนับสนุนและจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือท่าน อีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการงานท่านจะประสบกับความสำเร็จท่านจะทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือท่าน ในเรื่องของการเงินก็อีกเช่นเดียวกันชาวราศีธนูในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงของเดือนตุลาคมท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นผลดีจะเป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาตัวท่านทั้งนั้นและท่านมีความเฉลียวฉลาด ปราดเปรียวเรียกว่าทำงานคล่องตัวจะทำอะไรก็จะมีผลดีกับตัวของท่านชาวราศีธนูในช่วงนี้ ท่านจะมีความสุขมีความสดใสมีความสว่างไสวอยู่ในจิตในใจของท่านท่านอยากได้อะไรท่านก็จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นของหนักของแพงหรือของที่เรียกว่า มีคุณค่ามากๆท่านก็ทำได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดี การงานไม่ว่าจะเป็นงานอะไร จะเป็นงานหนักหรือว่าเป็นงานเบาท่านก็ทำได้จะลำบากแค่ไหนท่านก็ผ่านไปจนได้ในช่วงนี้ ชาวราศีธนูท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นผลดีผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงชะตาของชาวราศีธนูจะไม่ค่อยดีเท่าไร ในช่วงก่อนนั้นรู้สึกว่าล้มลุกคลุกคลานกันมาตลอดบางทีก็มีใช้บางทีก็ไม่มีเงินใช้ต้องไปขอหยิบขอยืมคนอื่นคนนอกอีกต่างหากในช่วงนั้นรู้สึกว่าดวงชีวิตของท่านจะมีความวุ่นวายบางทีบางท่านนั้นเกิดการเบื่อหน่ายในเรื่องของชีวิตและมีในเรื่องของการงานอีกบางทีบางท่านนั้น ทำงานส่วนรวมกันก็เกิดเรื่องเกิดราวมีการทะเลาะเบาะแว้งกันในที่ทำงานบางทีก็มีคนคอยจับผิดเราอยู่ในช่วงนั้นก็ถือว่า ในเรื่องการงานไม่ประสบกับความสำเร็จบางทีท่านอาจจะเบื่อหน่ายอยากจะขอย้ายงานในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่า ในช่วงนั้นไม่ดีดวงชะตาก็รู้สึกว่าตกอับอาภัพเสียยิ่งกระไรคนรักคนใคร่ขนาดเพื่อนฝูงกันก็ยังตีตัวออกห่างในช่วงนั้นบางทีก็ทะเลาะกับคนบ้านใกล้เรือนเคียงบางทีบางครั้งก็มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นด้วยที่เรียกว่าสัตว์เลี้ยงหรือว่าสิ่งของอื่นๆไปรบกวนซึ่งกันและกันบางทีก็เกิดเรื่องสำคัญเกิดขึ้นต่างๆนานาเพราะฉะนั้นในช่วงต่อไปนี้ชาวราศีธนูท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นการงานก็ดีท่านจะทำอะไร ในช่วงต่อไปนี้ก็จะมีคนคอยให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่าน ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการ อันนี้ก็ถือว่าจะเป็นงานที่ดีจะมีเจ้านายคอยให้การสนับสนุนท่าน อีกแต่หากในเรื่องของการถือว่าไปได้รอด ท่านอาจจะได้ดิบ ได้ดีอีก หรือว่าอาจจะได้เป็นผู้ใหญ่ที่เรียกว่าเป็นผู้นำของชุมชนอีกก็ได้ ในช่วงต่อไปนี้การทำมาหากินของท่าน ในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นจะไม่มีความสะดุดอะไรอีก จะมีความราบรื่นอยู่เสมอ งานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำก็จะมีความสำเร็จและจะมีความสมบูรณ์ที่เรียกว่าไม่เคยมีมาก่อนในช่วงก่อนนั้น ดวงชะตาราศีของท่านจะมีลูกน้องห้อมล้อม ท่านอยู่มากมาย เงินทองก็มีใช้จ่าย เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้อีกแต่หากในช่วงนี้ ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีธนูจะทำอะไรในช่วงนี้ให้ท่าน รีบทำได้เลยท่านจะมีผลดีจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างสูง ในเรื่องของคนรักคนใคร่อีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็ถือว่าดี ถ้าหากว่าท่านคบกันใหม่ๆหรือว่าท่านเพิ่งรู้จักกันก็ดีในช่วงนี้ท่านจะเอาอกเอาใจจะมีของขวัญ ของฝันมาฝากซึ่งกันและกันในช่วงนี้ท่านจะเห็นอกเห็นใจกันต่อไปก็จะได้แต่งงานกันหรือว่าอาจจะได้อยู่ครองเรือนกันก็ได้ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีธนูจะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดแต่หากว่าท่านใด ที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็ดีในช่วงนี้จะมีความสุขและจะมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องการทำมาหากินก็ไม่มีการขัดกันทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีธนูในช่วงของเดือนตุลาคมนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านในช่วงที่ท่านต้องระวังก็อย่าลืมในช่วงของวันที่ 17 ที่มีดาวพระอาทิตย์นั้นเข้าสู่ในราศีตุลในช่วงของเดือนตุลาอันนี้ท่านต้องระวังเข้าไว้ให้ดีในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านทำงานร่วมกันหลายคนหรือว่าทำงานรวมกันอยู่อันนี้อาจจะมีการขัดแย้งกันหรือว่าอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นกระแนะกระแหนหรือว่าบางทีก็คอยจับผิดซึ่งกันและกันบางทีบางท่านนั้นอาจจะไม่อยากให้ใคร ได้ดีเกินหน้า เพราะฉะนั้นอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันได้ ในช่วงของวันที่ 17 ให้ท่านระวังให้ดีที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีตุลในช่วงนี้ แต่ต่อไปในช่วงของวันที่ 19 ที่มีดาวพระอังคารเข้าสู่ราศีกรกฎอันนี้ก็จะเริ่มดีแล้ว ดวงชะตาของท่านจะทำอะไรก็จะเป็นผลดีเกิดขึ้น ต่อมาอีกระยะหนึ่ง ในช่วงของวันที่ 24 ที่ดาวพระพุธนั้นโคจร เข้าสู่ในราศีพิจิกอันนี้จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีธนูมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด หยิบจับอะไรก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้น เรื่องโชคลาภหรือว่าดวงชะตาราศีก็พอมีอยู่บ้างในช่วงนี้ การทำมาหากินสรุปโดยภาพรวมของชาวราศีธนูในช่วงของเดือนตุลาจะมีความสดใส ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟัง เมื่อฟังกันแล้วก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ฟังด้วยก็แล้วกันด้วยการกดแชร์หรือว่ากดติดตามกดไลค์ไว้ในช่วงนี้ เรามีคลิปใหม่เราจะได้มาลง แล้วเราจะได้มาพบกันอีก ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเรา จงมีความสุขความเจริญนึกคิดอะไร ให้ท่านได้ดังใจปรารถนา ให้อายุมั่นขวัญยืนกันทุกคนครับ สวัสดี